สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์ไปที่ @gastopup อย่าลืมเครื่องหมายแอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
และในช่วงนี้ทางร้าน Gas Top Up เขามีโปรเปิด RP ของ M10 นะคะ สามารถไปเลือกเติมกันได้เลย กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้อยู่กับ ID ไก่กุ๊กกุ๊กของ HUKEE นะคะ จะพามาชมร้านค้าในเกมนะคะ ว่ามีชุดหรือว่าไอเทมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างช่วงนี้ ก่อนอื่นเข้าไปที่ช็อปนะคะ ร้านค้า จิ้มเข้าไปตรงลดราคานะคะ จะมีแพ็คที่น่าสนใจมากมาย เริ่มต้นที่แพ็คน้องกระรอกนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะ กล่องแรกเนี่ยจะมีให้เรากดซื้อ 60 UC นะคะ ภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วย ส่วนหัวกระรอกชุดกระรอกนะคะ skin กระเป๋า แล้วก็ skin หมวกนะ 60 UC เนี่ยเราจะสุ่มรับของนะคะ 4 ชิ้นนี้ได้ 1 ชิ้นเท่านั้นในราคา 60 UC นั่นเอง รีวิวนะคะ skin หมวกนะ เลเวล 1 2 และ 3 นะคะ น่ารักมาก skin กระเป๋า มันเป็นกระรอกแล้วก็แรคคูน กดซื้อนะคะ ได้กระเป๋ามานะ 1 ชิ้นเพียงราคา 60 UC เท่านั้น ให้กดออกนะคะ แล้วก็กดเข้าไปใหม่ที่เดิมนะ ร้านค้าลดราคานะคะ มันจะมีแพ็คขึ้นมาใหม่ 1 แพ็คด้วยกันนะคะ ซึ่งจะเป็นอีก 3 ชิ้นที่เหลือนะคะ ในราคา 1,860 UC ในส่วนของHUKEEนั้นกล่องแรกได้กระเป๋าไปนะคะ ของที่เหลือในกล่องก็จะเป็นชุดหัวแล้วก็ skin หมวกนั่นเอง ส่วนราคาของกล่องที่2นะคะ จะไม่เท่ากันนะทุกคน เหมือนมันจะสุ่มให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นราคาขั้นต่ำนะคะ 1,320 UC ไปจนถึง 1,860 UC อันนี้เป็นตัวอย่างของคนที่เขาทำการเปิดกล่องแรกไปแล้วนะคะ ราคาจะไม่เท่ากันเลย ของน้องคนนี้นะคะ กล่องแรกเขาได้เป็นชุดนะคะ กล่องที่2 ราคาอยู่ที่ 1,320 UC ส่วนคนนี้กล่องแรกได้เป็น skin กระเป๋านะคะ ราคาต่อมาอยู่ที่ 1,860 UC แล้วก็มีในส่วนของส่วนลดอีก 5 UC และคนสุดท้ายนะคะ กล่องแรกน้องได้กระเป๋าไปนะคะ กล่องต่อมาราคาอยู่ที่ 1,320 UC นี่คือราคาขั้นต่ำสุด สรุปก็คือของในแพ็คนี้นะคะ จะจำหน่ายสิ้นสุดในวันที่ 18 เดือนหน้านะคะ ในการซื้อเนี่ยจะซื้อ 2 ครั้งด้วยกัน กล่องแรกจะราคาอยู่ที่ 60 UC ให้ทำการปิดนะคะ ปิดร้านก่อนกดเข้าร้านใหม่ มันก็จะมีแพ็คที่ 2 โผล่ให้เราได้มากดซื้อกัน ราคาจะอยู่ที่ขั้นต่ำ 1,320 UC จนถึง 1,860 UC มันจะเป็นอัตราการ สุ่มนะคะ สุ่มราคาให้เราได้เลือกซื้อ ซึ่งจะเป็นของถาวรทุกชิ้นเลย กล่องแรก 1 ชิ้น กล่องที่ 2 3 ชิ้นนั่นเองนะ ต่อมานะคะ แพ็คประจำวัน แต่ละ ID น่าจะได้รับไม่เหมือนกันนะคะ สามารถกดซื้อได้เลย แต่จะเป็นแบบชั่วคราวนะ อย่างอันนี้จะเป็น skin 3ล้อนะคะ 5 วัน แพ็คต่อมานะคะ จะเป็นกล่องชุดเซ็ตชุดแล้วก็หัวแบบถาวรนะคะ ราคาอยู่ที่ 150 UC เท่านั้น จำหน่ายจนถึงวันที่ 22 นี้นะคะ ก็คือพรุ่งนี้นั่นเองจะหมดแล้ว รีบๆไปสอยกัน ต่อมาจะเป็นในทางด้านของกล่องสุ่มนะคะ 10 UC ทุกๆการสุ่มเนี่ยจะได้เศษคูปอง 1 ชิ้นนะคะ สามารถสุ่มรับเป็นในส่วนของผมชุดเมดนะคะ แล้วก็ skin ปืนสกอร์เปียน ชุดนี้เคยเอามาแจกให้ตอนเติมช่วง RP จำไม่ได้ว่า RP ไหนนะ ใครที่ไม่ได้นี่คือพลาดมาก ได้มาฟรีเลยนะเนี่ย ต่อมานะคะ แพ็คฮันเตอร์กล่องสุ่มกล่องละ 30 UC ก็จะเป็นชุดนะคะ มี skin ปืนด้วย ทุกๆการสุ่มเนี่ยก็จะได้เศษคูปองเช่นกันนะคะ สิ้นสุดการจำหน่ายนะวันที่ 3 เดือนหน้านะคะ ต่อมากล่องสุ่มนะคะ 15 UC กลับมาอีกครั้งกับชุดบะจ่างนะคะ ในกล่องก็จะประกอบไปด้วยชุด skin ปืนนะคะ skin ร่มแล้วก็กระเป๋า สิ้นสุดการจำหน่ายนะวันที่ 27 เดือนนี้นะคะ และก็จะมีกล่องสุ่มนะคะ 10 UC ชุดสมบัตินักรบนะคะ สิ้นสุดการจำหน่ายวันที่ 8 เดือนหน้า ทุกๆการสุ่มก็จะได้รับเศษคูปอง supply 1 ชิ้นนะ ที่เหลือก็จะเป็นพวก skin ปืนสีส้มนะคะ พวก AK ปืนคา สกานะคะ แล้วก็ UMP กล่องละ 8 UC สุ่มได้เลย ส่งท้ายด้วยร้านค้าคริสตัลนะคะ ก็จะมีพวกไอเทมแล้วก็ชุดต่างๆ คอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็จะใช้เป็นในส่วนของคริสตัลในการซื้อนะ คริสตัลนี้นะคะ ก็เราสามารถไปรับได้ในหน้าภารกิจต่างๆนะคะ หรือว่าจะซื้อในราคา 1 คริสตัลอยู่ที่ 20 UC อย่างชุดนี้นะคะ ชุดขับเคลื่อนวงการนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,600 UC นะคะ ใช้ 80 คริสตัลด้วยกัน สวยมาก ใครชอบก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้เลยนะจ๊ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของการรีวิวร้านค้าในเกมบางส่วนในวันนี้สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย